เรียน ท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวนาถอนงค์ ธานีพูน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์ กรปกลางอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ผู้รับการประเมิน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลาหนึ่งปี ดังนี้ นางสาวนาถอนงค์ ธานีพูน เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุ สี่สิบ ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านบักตรัง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเจริญราษฎร์วิทยา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์ กรปกลางอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม โรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์ กรปกลางอุทิศ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หกสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบ คน บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพแบบมีส่วนร่วม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์ กรปกลางอุทิศ มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์มาตรฐาน และมีสมรรถนะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูมีมาตรฐานวิชาชีพ บริหารจัดการโดยหลักธรรมาภิบาล และนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการวางแผนวิชาการ กำหนดแนวทางปฏิบัติ แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา ร่วมกันวิเคราะห์และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาสู่การนำไปใช้ ส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายและเหมาะสม มีการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอน โรงเรียนมีปฏิทิน และคำสั่งการนิเทศภายใน ครูมีผลการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารสถานศึกษาเป็นสี่กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป ดำเนินการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อชี้แจงให้ทราบ และปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ ทำให้ครูและบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบ นโยบาย โรงเรียนมีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่กลุ่มงาน การบริหารงานงบประมาณ มีการวางแผนพัฒนาการศึกษา ปรับปรุงแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารงานบุคคล พัฒนาบุคลากรโดยการศึกษาดูงาน อบรม ประชุม สัมมนา การบริหารงานทั่วไป จัดวางระบบข้อมูลสารสนเทศ วารสารประชาสัมพันธ์ เพจโรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์กรปกลางอุทิศ องค์ประกอบที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน พัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษา ให้เรียนดี มีความสุข โดยใช้รูปแบบ เอ็ม จี พี สี่ เอส โมเดล โดยหลักคิด สองคำสู่สมบูรณ์ ภายใต้การมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานหลายภาคส่วน เพื่อนำมาพัฒนาการศึกษา อาทิเช่น การจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ อนุเคราะห์ทีมทหารช่าง และเครื่องจักรในการปรับบริบทสนามกีฬา สร้างถนนคอนกรีตและป้ายจราจร องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ ทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชน เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะสำคัญทางวิชาชีพ และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านไทยสมบูรณ์ กรปกลางอุทิศ เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย รอบที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดิฉัน นางสาวนาถอนงค์ ธานีพูน ใคร่ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และขอจบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณค่ะ